แฟนรุ่นลุงของ BNK สี่สิบแปด ขอเสนอ
さあ行くぞ。
วันนี้มีคำถามมาถาม จรวดอะไรหาไม่เจอ ยอมไหม จรวดมิดทราย เอาก็มันอยู่ในทรายหาเจอเหรอ
จริงคนเราก็เป็นเหมือนอะไรที่ดื้อรั้น
ก็มันจมมิดอยู่ในทรายอะจะหาเจอเหรอ
เกี่ยวกับความดันคนเรามีสูงและมีต่ำแต่ความดันทุรังรุนแรงเกี่ยวกับความดันในใจบางคนมันมีอยู่ข้างๆคู่คู่ขอเพียงได้เถียงกับเขาสักคำวันไหนได้ทำก็วันนั้น แสนสบายใจ